พลังแรงครบทุกฟังก์ชัน วันนี้ Super Mart พามาดู สว่านกระแทกไร้สายของ TOTAL นะครับตัวนี้ มอเตอร์เป็นแบบ brushless แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก นิวตันเมตร ปรับค่า torque ได้ ยี่สิบสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เจาะได้ทั้งไม้ เหล็กและปูน งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ ปรับความเร็วได้ สอง ระดับ ระดับที่ หนึ่ง มีความเร็วรอบอยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนระดับที่ สอง จะมีความเร็วรอบอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองพัน รอบต่อนาที หัวจับดอกแบบ auto lock เปลี่ยนดอกง่าย ไม่ต้องใช้ประแจ หัวจับได้สูงสุด สี่ หุน และตัวนี้ยังสามารถปรับซ้ายขวาได้เพียงแค่กดปุ่ม มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ทำงานในที่แสงน้อยได้สะดวก และมีดอกสว่านมาให้ตามนี้เลย ดีไซน์สวยงาม จับถนัดมือ ลดแรงสั่นสะเทือน ใช้งานได้ต่อเนื่อง และไม่เมื่อยเวลาใช้งาน ภายในเซตนี้จะเป็นตัวเครื่องเปล่า แต่ลูกค้าสามารถเลือกแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้
สินค้าดีมีคุณภาพช็อปได้เลยที่ Super Home Mart